สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า The Wolf เกม The Wolf เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมเนี่ยได้รับสปอนเซอร์มาจาก Hexa House นะครับหรือจากคุณนันที่เป็น CEO ของ Hexa House นั่นเอง ซึ่งคุณนันเนี่ยเขาได้ทำการโพสต์รูปภาพของเกมนี้ลงไปในโซเชียลมีเดียของทางคุณนันเองเนี่ยแล้วผมไปมองเห็นแล้วรู้สึกว่าเกมนี้มันมี artwork ที่ค่อนข้างน่าดึงดูดพอสมควรเลยผมก็เลยติดต่อไปหาคุณนันบอกว่าเอ้ยผมอยากทำการรีวิวบอร์ดเกมนี้คุณนันช่วยส่งมาให้ผมรีวิวหน่อยได้ไหมคุณนันบอกว่าไม่มีปัญหาก็เลยทำการส่งเกมเนี้ยมาให้ผมรีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวเกม The Wolf นะครับผมก็ต้องขอพูดถึงสปอนเซอร์นิดนึงก็เนื่องจากว่าทาง Hexa House นะครับตอนนี้ก็มีแคมเปญสำหรับใครที่สั่งเกม Barbaric นะครับสามารถสั่งเป็นเวอร์ชัน Full Paint ได้ ซึ่งทาง Hexa House เนี่ยเขาก็ได้ทำแคมเปญร่วมกับร้าน b w i s h Board Game นะครับก็จะ paint ตัวเกม Barbaric เนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ก็มียอดออเดอร์สำหรับการ paint เนี่ยมากกว่า 200 กล่องกันเลยทีเดียว แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเกม Barbaric เนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจของ Hexa House ได้นะครับซึ่งในเพจเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเลยนะครับยังไงก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองติดต่อเข้าไปสอบถามดูได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ back ในส่วนของเกม Barbaric ไปยังไงผมก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีในส่วนของเวอร์ชัน retail หรือเปล่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักออกแบบคนไทยด้วยกันนะครับที่พาบอร์ดเกมไทยเนี่ยไปดังถึงทั่วโลกเลยโอเคกลับมาที่เกม The Wolf กันเกม The Wolf เนี่ยก็เป็นเกม Majority ที่เล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีความลึกของเกมค่อนข้างพอสมควรเลยซึ่งผมก็ได้ทำการทดสอบลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็ชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไงเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าเกม The Wolf เนี่ยมีวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการ set up ยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ set up กันก่อนเลยเริ่มในจุดแรกครับก็คือตรง terrain tile ตรงนี้ตรง map ที่เราทำการสร้างตรงนี้ก่อนอื่นเนี่ยให้เราดูก่อนว่าเราเล่นกันกี่คนอันนี้ผมจะจำลองวิธีการ set up แบบ3ผู้เล่นนะครับเราก็ลองเปิดในคู่มือของเราดูดีๆมันก็จะมีวิธีการ set map อยู่ว่า3ผู้เล่น4ผู้เล่นแล้วก็5ผู้เล่นเนี่ยจะทำการ set up map แบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน2คนก็จะมีการ variant พิเศษด้วยที่จะทำการ set up แบบพิเศษขึ้นมาก็ไปลองอ่านเพิ่มเติมดูได้นะครับแต่ทีนี้ในการที่เราเล่น3 4 หรือ 5 คนเนี่ยก็เราจะ set map โดยที่เราจะเอา map ที่เป็น tile ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นรูปแอ่งน้ำตรงนี้เอามาไว้ตรงกลางก่อนจากนั้นก็ทำการสุ่ม tile ต่างๆเนี่ยมาวางไว้รอบๆเลยนะครับตามรูปแบบที่อยู่ในคู่มือเลยนะครับจากนั้นเราจะทำการวางในส่วนของโทเค็นที่เป็น lone wolf แบบนี้นะครับเอาวางไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน map เลยมันจะมี pre-print บอกอยู่ครับเราก็ วางในส่วนของตัว Lone Wolf ให้เรียบร้อยที่เหลือเนี่ยไม่ได้ใช้ก็เก็บเข้ากล่องไปเลย ต่อมาเราจะทำการสุ่มในส่วนของ score token นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบก็คือพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะครับพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็พระจันทร์เต็มดวง ทีนี้เวลาเราเล่นกันกี่คนเนี่ยในคู่มือเขาก็จะบอกครับถ้าเกิดเราเล่นกัน 3 คนเนี่ยเราจะหยิบในส่วนของ score token เนี่ยมาอย่างละ 2 อัน แต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน 4 คนก็จะหยิบในส่วนของครึ่งหนึ่งกับเต็มดวงเนี่ยมาอีกอย่างละ3อันนะครับถ้าเกิดเล่นกัน 5 คนอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะครับลองไปดูในคู่มืออีกทีหนึ่งเขาก็จะบอกเราก็ทำการสุ่มเลยว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันจะไปทำการ score ที่ tile ไหนนะครับผมก็ทำการวางเลยทีนี้เวลาเราจะทำการวางในส่วนของตัว score token ตรงนี้เราจะวางในตรงพื้นที่ที่มันเป็นแอ่งน้ำตรงนี้ครับทุก terrain tile นะครับมันจะมีแอ่งน้ำอยู่ 1 จุดเสมอนะครับที่เป็น region เนาะมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับเราก็วางเลยผมก็วางไว้แบบนี้แล้วกันทั้งหมด 6 อันโอเค ประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะทำการวางในส่วนของโทเค็นสัตว์นะครับโทเค็นสัตว์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ประเภท ถ้าเกิดเราเล่นกัน 3 คนเราจะนำในส่วนของโทเค็นสัตว์เนี่ยทั้ง 5 ประเภทเนี่ยมาอย่างละ 2 อันก่อน 1 ชุด จากนั้นเราจะเพิ่มโทเค็นสัตว์ที่เป็นรูปกระต่ายอีก 1 ชุดก็รวมกันเป็นทั้งหมด 6 ชุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน 4 ผู้เล่นเนี่ยเราก็จะเพิ่มโทเค็นสัตว์ที่เป็นหมูป่าแล้วก็ raccoon มาอีกอย่างละ 1 ชุด แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นกัน 5 คนก็จะมีโทเค็นสัตว์เนี่ยทั้งหมดอย่างละ 2 ชุด พอเราได้แล้วเรียบร้อยเราก็ทำการสุ่มวางเลยนะครับในทุกๆ region tile ก็จะมีจุดที่มันเป็นรูปสีชมพูแบบนี้ เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาโทเค็นสัตว์ประเภทไหนไปวางนะครับก็ทำการสุ่มวางแบบนี้ให้เรียบร้อย เท่านี้นะครับก็เป็นการ set up ในส่วนของ map เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ Playboard บ้าง Playboard เนี่ยก็ให้เราทำการเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นเจ้าตัวน้องหมาป่าสีอะไรนะครับ อันนี้ผมจะเล่นตัวน้องหมาป่าสีฟ้าละกันนะครับ จะเป็นหมาป่าที่อยู่ในพื้นที่หิมะ จากนั้นให้เราดูครับว่าตัวน้องหมาป่าตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวน้องหมาป่าใน terrain ที่เป็นตัวอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เขียนว่าตัว E นะครับ เราก็จะเอาในส่วนของ terrain tile ที่เป็นตัว E ทั้งหมดเนี่ยเอามาวางไว้ตรงข้างหน้าเราแบบนี้ โดย tile ที่ตรงกับ terrain ของเจ้าตัวน้องหมาป่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็น tile ที่พลิกไปด้านไหนเนี่ยก็จะเป็นด้านเดิมเนี่ยเอามาวางไว้ที่ช่องแรกทางซ้ายสุดเสมอ ต่อมาอีก5 terrain tile เนี่ยให้เราทำการวางยังไงก็ได้นะครับ โดยที่ว่า5 terrain tile เนี่ยจะต้องไม่ซ้ำ terrain กันเด็ดขาด โดยที่ terrain tile ที่ซ้ำกับ terrain tile ของเจ้าตัวหมาป่าตัวเนี้ยซ้ำกันได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า5 terrain tile ตัวเนี้ยห้ามซ้ำกันเด็ดขาด ต่อมาเราจะเอาในส่วนของโทเค็นที่เรียกว่า den นะครับมาวางไว้ตรงนี้ในพื้นที่ของ player board ของเรา จะมีตรงพื้นที่ของ Pack Space ทั้งหมด 4 อัน เราจะเว้นช่องแรกสุดไว้เสมอนะครับ เราจะไม่วาง เช่นเดียวกันกับ Wolf Speed เราก็จะวาง den ไว้ทั้งหมด 4 อันแบบนี้ ในส่วนของ Hall Length นะครับ เราก็วางไว้ตรงนี้ แต่เวลาตัว Hall เล้งเนี่ยพวกผมจะเรียกว่าบูนะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาที่หมาป่ามันหอนนะครับก็คือเกมนี้มันก็จะมีการหอนเรียกพวกนะครับเราก็ต้องอินนิดนึงนะครับเวลาการเล่นเป็นหมาป่าก็วู้ไปนะครับเวลาผมเล่นกับเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นตัวโทเค็นของ rare นะครับก็จะวางไว้ตรงด้านล่างตรงนี้ทั้งหมด4อันแล้วก็เจ้าตัวน้องหมาป่าที่เหลือนะครับหมาป่าในเกมนี้จะมีด้วยกัน2แบบนะครับตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เขาจะเรียกว่า Alpha Wolf นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นน้องหมาป่าตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่า Pack Wolf นะครับเราจะเอาน้อง Pack Wolf กับ Alpha Wolf นะครับมาวางตรงพื้นที่ทางด้านขวาตรงนี้โดยที่มันจะมีบางช่องนะครับที่จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น Alpha Wolf เนี่ยเราก็วางในส่วนของ Alpha Wolf ไว้แบบนี้นะครับจะมีที่ช่องเบอร์3แล้วก็ช่องเบอร์8นะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัว Pack Wolf ทั้งหมดจากนั้นผู้เล่นทุกคนจะได้รับในส่วนของ Playmat กันไปคนละ1ใบแบบนี้แล้วก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็จะเหลือ Alpha Wolf 2ตัวแล้วก็ Pack Wolf 2ตัวนะครับจับคู่กันไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการเอาเจ้าตัวหมาป่าของเรา2คู่เนี่ยไปเซตใน map อีกทีหนึ่งถัดมาครับตรงนี้ก็จะเป็น Moonlight Board ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนปฏิทินหรือจะเป็นตัว trigger นั่นแหละให้เราทำการสกอร์แต้มนั่นเองเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่ามันจะทำการ trigger เพื่อทำการสกอร์แต้มยังไงนะครับแล้วก็เกมนี้ก็จะมีโทเค็นอยู่ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น terrain wild token แบบนี้นะครับซึ่งเขาจะใช้แทนเป็น terrain ประเภทไหนก็ได้ต่อมาก็จะเป็น bonus token ก็จะเป็นรูปหน้าเจ้าน้องหมาป่าแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกแต้มที่เป็นโทเค็นแบบนี้อยู่เมื่อเราทำการเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการเซตเจ้าตัวฝูงหมาป่าเริ่มต้นของเราให้ไปอยู่ใน map นี้โดยที่เราต้องทำการสุ่มก่อนว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับโดยที่เกมเนี่ยเขาไม่มี first player หรืออะไรทั้งนั้นนะครับซึ่งเมื่อเกิดการ trigger จบเกมเนี่ยเขาจะทำการนับแต้มกันทันทีนะครับไม่ต้องมาแบบเล่นให้ครบรอบก่อนอะไรพวกนี้ก็ให้เริ่มจากผู้เล่นคนที่เป็นคนแรกก่อนนะครับทำการเอาเจ้าตัวน้องหมาป่าคู่หนึ่งนะครับที่เป็น Alpha Wolf กับ Pack Wolf เนี่ยไปวางใน terrain ที่อยู่ตรงใจกลางตรงนี้นะครับซึ่งมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2ฝั่งมันจะถูกกั้นด้วยบ่อน้ำให้เราเอาไปวางไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับสมมติว่าผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันก็วางคู่หนึ่งต่อมาก็เป็นผู้เล่นคนที่2นะครับขออนุญาตเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วกันสีเขียวก็สามารถเลือกไปวางตรงไหนก็ได้เพียงแต่ว่าอย่าไปวางช่องเดียวกับที่มีเพื่อนของเราอยู่นะครับสีเขียวบอกว่าขอวางตรงนี้แล้วกันต่อมาสีเหลืองสีเหลืองก็ขอวางฝั่งนี้แล้วกันแล้วเราก็จะย้อนกลับมาจากผู้เล่นคนสุดท้ายโดยที่เราจะวางฝูงหมาป่าฝูงที่2เนี่ยเราจะต้องวางอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามกันนะครับห้ามวางฝั่งเดียวกันสีเหลืองก็ขอวางตรงนี้แล้วกันแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็ฝั่งนู้นวางไปแล้วเนาะเราก็จะมาวางฝั่งนี้แล้วก็สีฟ้าตัวสุดท้ายก็จะวางไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับเราจะวางไว้ใน region ที่เป็นตรง tile กลางเท่านั้นนะ region อื่นเนี่ยยังวางไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือตอน setup ก็มีแค่นี้เลยจบไปแล้วนะครับในส่วนของวิธีการ setup ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับซึ่งวิธีการเล่นของเกม The Wolf นะครับก็คือโดยในเกม The Wolf นะครับเราจะมี action ให้ทำด้วยกันทั้งหมด 5 แบบ ซึ่งเมื่อถึง turn ของผู้เล่นผู้เล่นจะเลือกทำ1ใน 5 แบบนี้เท่านั้นพอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะส่ง turn ให้กับผู้เล่นคนถัดไปก็เล่นกันวนไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ trigger จบเกมเราก็จะมาทำการนับแต้มกันหรือแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์ trigger ที่จะต้องทำการคิดแต้มในแต่ละ Region นะครับเมื่อจบ turn ของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยเราก็จะทำการคิดแต้มใน region ที่มันบอกทันทีนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายในการคิดแต้มอีกทีนึงแล้วกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันนะครับว่าวิธีการเล่นของเกมนี้เนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจาก action แรกกันก่อนนะครับก็คือ action move จริงๆก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของวิธีการเล่น action เนี่ยผมขออธิบายกิมมิคของเกมนี้กันก่อนหรือ mechanic หลักๆของเกมนี้กันนะครับว่าเขาใช้ mechanic อะไรโดยที่เกมเนี่ยเขาจะมี terrain tile ด้วยกันทั้งหมด 6 อันเนี่ยวางไว้อยู่ตรง player board ของเราตรงนี้แหละซึ่งเวลาที่เราจะทำ action อะไรก็แล้วแต่นะครับเกมนี้บอกว่าคุณจะต้องกำหนดเป้าหมายใน terrain tile นั้นที่คุณจะทำ action ก่อนนะครับแล้วเราจะทำการพลิก terrain tile ตรงนี้แหละเพื่อทำ action บาง action บอกว่าต้องการ terrain tile ที่เป็นประเภทเดียวกัน 2 อันเราก็ต้องมี 2 อันแบบนี้สมมุติว่าผมมีตัวพื้นที่หิมะแบบนี้2อันเนี่ยผมก็สามารถทำ action นั้นได้นะครับผมก็ทำการพลิกโดยที่ terrain tile อันแรกมันเป็น terrain tile เฉพาะของเผ่าเรานะครับเพราะฉะนั้นพลิกไปมันก็เป็นด้านเดิมไม่ต้องทำการพลิกก็ได้นะครับแต่ว่าอีก5ที่เหลือเนี่ยอันนี้เวลาพลิกเราก็ต้องพลิก terrain tile เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าด้านหลังเวลาพลิกไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็น terrain tile ประเภทไหนอย่างเช่น terrain tile หิมะอันนี้เขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยจะกลายเป็น terrain tile ที่เป็น sand หรือเป็นทะเลทรายนั่นเองนะครับผมก็ทำการพลิกอันเดียวแค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือกิมมิคนะครับในการทำ action ของเกมนี้โดยที่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของ action แรกกันเลยนะครับนั่นก็คือ action ที่เรียกว่า move ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราก็ต้องทำการเลือกก่อนว่าจุดที่เราจะทำ action เนี่ยอยู่ในประเภทไหนนะครับแล้วเราก็ต้องทำการพลิก terrain tile ตามประเภทนั้นโดย action move เนี่ยเขาจะต้องพลิก terrain tile เพียงแค่1อันเท่านั้นนะครับอย่างเช่นผมบอกว่าอยากจะเดินฝูงหมาป่าของผมไปที่พื้นที่ที่เป็นป่าไม้แบบนี้ผมจะทำปุ๊บผมก็พลิก terrain tile ที่มันเป็นรูปป่าที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้ก็พลิกไปเลยแล้วเราก็เดินหมาป่าของเราทีนี้เราจะเดินหมาป่าของเราได้กี่ movement ก็ให้ดูค่าพลังตรงนี้เริ่มเกมมา movement speed ของ wolf เราเนี่ยจะเดินได้3ช่องต่อ1ตัวเท่านั้นแล้วก็เราจะมี pack space นะครับก็คือในฝูงหมาป่าของเราเนี่ยเราจะแยกเดินได้ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองอย่างเริ่มเกมมาเราจะแยกฝูงหมาป่าเดินได้เนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะเดินได้3ช่องแต่ว่าเราจะเดินไปช่องไหนก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในช่องที่เป็น forest เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราพลิก tile ที่เป็น forest นั่นเอง movement ของหมาป่าเนี่ยเราจะเดินเท่ากับ3หรือน้อยกว่า3ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีรูปแบบการเดินนิดนึงก็คือตรงพื้นที่ที่เป็นแอ่งน้ำตรงนี้นะครับที่อยู่ใจกลางตรงนี้แล้วก็พื้นที่ที่มีโทเค็นสกอร์แต้มวางไว้อยู่เนี่ย ตัวฝูงหมาป่าของเราเนี่ยไม่สามารถเดินข้ามไปได้นะครับเวลาจะเดินไปเนี่ยก็ต้องเดินอ้อมไปการเดินของฝูงหมาป่าของเราเนี่ยสามารถเดินข้ามในส่วนของตัวที่เป็น lone wolf หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็น พื้นที่ที่มีเจ้าสัตว์เนี่ยอาศัยอยู่ได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวหมาป่าของเราเนี่ยจะไม่สามารถหยุดอยู่ในช่องนั้นได้นะครับก็คือนับได้อย่างสมมุติว่าผมเดิน3 point เนี่ยผมสามารถนับนี้ก็ได้ก็คือเดิน 1 2 3 แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือจะเดิน 1 อย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันต่อมาครับเกมนี้มีกฎบอกว่าในแต่ละ hex นะครับหรือแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีโทเค็นอยู่ได้เพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นจะมีมากกว่า2ชิ้นไม่ได้นะครับก็คือเราจะไม่สามารถเดินหมาป่าเนี่ยมารวมกัน เป็น 3 ตัวในพื้นที่เดียวกันอย่างเงี้ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับต่อมาผู้เล่นเนี่ยสามารถเดินเข้าไปหาผู้เล่นอีกคนหนึ่งได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องเดินเจ้าตัว Alpha Wolf เนี่ยเดินไปหาเจ้าตัว Pack Wolf ของผู้เล่นคนอื่นได้ในกรณีเดียวเท่านั้นอย่างเช่นสมมุติว่าสีเหลืองยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเจ้าตัวน้อง Pack Wolf เนี่ยเวลาเราเดินเจ้าตัว Alpha Wolf ของเราเดินเข้าไปในพื้นที่ที่มี Pack Wolf ของผู้เล่นคนอื่นอยู่เราจะต้องย้ายเจ้าตัว Pack Wolf ของผู้เล่นอื่นเนี่ยไปตรง location ไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ากฎการย้ายไปลงเนี่ยก็ตามกฎปกติเลยในพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมีเจ้าตัวน้องหมาป่าเนี่ยไม่เกิน2ชิ้นแล้วก็ไม่สามารถไปอยู่ในช่องเดียวกับ Lone Wolf หรืออยู่ในช่องเดียวกับตัวโทเค็นสัตว์แบบนี้ได้ถ้าเกิดรอบๆตรงนั้นเนี่ยมันไม่สามารถย้ายไปได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนกระเถิบไปอีก1ช่องได้นะครับเนี่ยก็เตะเจ้าตัวน้องหมาป่าตัวเล็กอย่างนี้ไปนะครับอันนี้ก็คือจ่าฝูงของเรานะก็คือเดินมาไล่นั่นเองต่อมาเจ้าตัว Alpha Wolf ของเราไม่สามารถอยู่ในพื้นที่เดียวกับ Alpha Wolf ของผู้เล่นคนอื่นได้นะครับแล้วก็เจ้าตัว Pack Wolf ของเราไม่สามารถเดินไปอยู่ในช่องเดียวกับ Alpha Wolf คนอื่นได้แล้วก็ไม่สามารถเดินไปอยู่ในช่องเดียวกับ Pack Wolf ตัวอื่นได้เช่นกันอันนี้ก็คือกฎของการเดินต่อมานะครับเจ้าตัว den นะครับหรือตัว เป็นเหมือนกับรังของเรามันเป็นรังเล็กเนาะ lair เนี่ยก็คือรังใหญ่ถ้าเกิดเรามีเจ้าตัวโทเค็น den ตัวนี้อยู่นะครับเราก็สามารถเดินไปอยู่ในพื้นที่เดียวกับ den ได้นะครับเพราะว่ากฎของเขาบอกว่าใน1ช่องเนี่ยห้ามมีโทเค็นเกิน2ชิ้นนะครับ den ก็ถือว่าเป็นโทเค็นอีก1ชิ้นเช่นเดียวกันเหมือนกันครับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสามารถเดินเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกับ den ของผู้เล่นอีกคนหนึ่งได้เช่นกันไม่มีปัญหาอันสุดท้ายครับถ้าเกิดเป็น lair นะครับตัวนี้โทเค็นที่มันเป็นถ้ำของเราเลยเนี่ยในพื้นที่นั้นเนี่ยจะมีโทเค็นอันนี้ได้แค่1ชิ้นเท่านั้นไม่มีตัวไหนก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถเดินมาอยู่ในพื้นที่เดียวกับ lair ตัวนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Alpha Wolf หรือ Pack Wolf ของเราเองรวมถึง Alpha Wolf แล้วก็ Pack Wolf ของผู้เล่นคนอื่นด้วยก็ไม่สามารถเดินเข้ามาอยู่ในช่อง lair token ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ lair token เนี่ยของผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราสร้างขึ้นมานะครับ lair token จะมีอยู่ใน region ได้แค่ 1 อันต่อ 1 ผู้เล่นเท่านั้นเราไม่สามารถมี lair token เนี่ยอยู่ใน region นั้นเนี่ยได้มากกว่า 1 อันเด็ดขาดแล้วก็การสร้าง lair token ตัวนี้เราจะต้องสร้างอยู่รอบๆบ่อน้ำในแต่ละ region เท่านั้นเราไม่สามารถไปสร้างโดเดแบบนี้ได้นะครับนี่มันก็จะมีบ่อน้ำไอตัวที่มีโทเค็นการสกอร์แต้มอยู่เนี่ยอันนั้นคือพื้นที่ตรงที่เป็นบ่อน้ำนั่นเองอันนี้ก็คือ action ของการเดินมีแค่นี้เลยง่ายมากๆเวลาเราจะเดินไหนเราแค่พลิก tile เท่านั้นเองถ้าเรายิ่งอัปเกรดเจ้าตัว pack space เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถเดินเจ้าตัวน้องหมาป่าของเราเนี่ยได้เยอะขึ้นรวมถึงอันนี้ Wolf Speed เนี่ยก็เราสามารถเดินได้ไกลยิ่งขึ้นแล้วกันอันนี้คือ action แรกก็คือการ move action ต่อมาเดี๋ยวผมพูดเลยก็คือการสร้าง den นั่นเองนะครับการสร้าง den ก็คือเราจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องใช้เจ้าตัว Alpha Wolf สร้างเท่านั้นนะครับแล้วเราสร้างลงตรงไหนได้บ้างนะครับเราสามารถสร้างลงตรงพื้นที่ที่ติดอยู่กับ Alpha Wolf ได้เวลาเราจะทำการสร้าง den ลงไปเนี่ยเราจะต้องทำการพลิก terrain tile ที่เราเลือกจะสร้างอย่างเช่นผมอยากจะสร้างลงไปในพื้นที่ที่เป็นหิมะแบบนี้ผมก็ต้องทำการพลิก terrain tile ทั้งหมด2อันผมถึงจะสามารถทำการสร้างได้ถ้ามีไม่ถึงก็สร้างไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีโทเค็นอันนี้นี่คือ Wild Terrain Token เราสามารถใช้เนี่ย combo รวมกับตรงนี้ได้ สมมติว่าผมมีเพียงแค่ 1 อันแบบนี้ผมก็บอกว่าขอใช้ร่วมกับ Wild Token ตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นหิมะใช้เสร็จปุ๊บก็คืนกองกลางนะครับ แล้วก็พลิก 2 อันแล้วผมก็สามารถปลด den จากตรงไหนก็ได้นะครับ หยิบมา 1 อันแล้วเราก็เอามาวางตรงพื้นที่นั้นทันทีแบบนี้นะฮะโอเค และตรงไหนเวลาเราปลดไปแล้วปุ๊บได้ของอะไรเนี่ยเราก็หยิบเลยอย่างเช่นผมปลด den ตัวนี้ไปเนี่ยได้ bonus action มา ผมก็เก็บ bonus action ไว้แบบนี้ ในส่วนของ bonus action นะครับ อันนี้ก็คือเป็น action ที่เราสามารถทำเพิ่มได้นะครับ ปกติแล้วพอถึง turn ของผู้เล่นเนี่ยเราจะทำได้เพียงแค่1 action เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ bonus action เนี่ยเราก็สามารถทิ้งแล้วก็ทำ action ต่อไปได้อีกทันทีเลย ก็เป็น combo ที่เราอาจจะสามารถแบบตุ้มตามทีเดียวแล้วก็ได้ทำการสกอร์แต้มเลย อันนี้ก็คือ action การสร้าง den นะครับ ต่อมาคือ action การสร้าง lair ผมบอกกฎไปแล้วเนาะการสร้าง lair จะสร้าง lair ได้ยังไงบ้างในแต่ละ region จะมี lair ได้แค่ 1 อัน แล้วก็เราจะสร้าง lair ได้แค่ในพื้นที่ที่เป็นติดกับน้ำเท่านั้นนะครับในแต่ละ region นั่นเอง แต่ว่าการสร้าง lair เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนจาก den กลายเป็น lair โดยที่เราก็ต้องทำการหยิบ lair อันซ้ายสุดเนี่ยในบอร์ดเนี่ยเราก็มาแทนที่ den ของเราแบบนี้ ทีนี้การพลิก tile เหมือนกันครับ เราก็ต้องใช้2 tile ที่เหมือนกันนะครับในการสร้าง lair นะครับ อย่างเช่นผมจะสร้าง forest ตรงนี้ผมก็ต้องมี forest 2อันแบบนี้ก่อนเนี่ยผมมี forest 2อันแบบนี้ผมก็ทำการพลิกเลยทันที 2 อันแบบนี้ แล้วก็เอาเจ้าตัว lair เนี่ยมาสร้างแทน den ตรงนี้ ทีนี้ครับเกมนี้บอกว่าทุกโทเค็นนะครับที่ถูกหลุดออกจากบอร์ดนี้นะครับ ถูกอะไรก็แล้วแต่มันจะไปวางไว้ที่ track ปฏิทินตรงนี้ อันนี้ก็เรียกว่า track moonlight เนาะมันก็จะวางไปเรื่อยๆแหละ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันวางไปแล้วปุ๊บ มันไปตกที่ตรงช่องโทเค็นทำการสกอร์แต้ม พอผู้เล่นคนนั้นอะเล่น action เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะทำการสกอร์แต้มทันที โดยที่การสกอร์แต้มในแต่ละที่ก็คือ อันนี้บอกว่าสกอร์แต้มในพื้นที่ที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวเท่านั้นเนี่ยก็จะสกอร์แต้มแค่2 region นี้เท่านั้น พอสกอร์เสร็จปุ๊บก็จะมาสกอร์ในส่วนพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็จะเป็นพระจันทร์เต็มดวง เราก็ดูนะว่าเราเล่นกี่คนบอร์ดเนี่ยมันมี 2 ด้านเนาะก็ดูดีๆว่าเล่น 2 ผู้เล่นหรือ 3 ผู้เล่น อีกด้านหนึ่งจะเป็นสำหรับ 4 แล้วก็ 5 ผู้เล่นนั่นเอง อันนี้ก็คือการสร้าง lair นะครับก็มีประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือ action ที่เรียกว่าการ howl นะครับหรือการหอนเนี่ยแหละนะครับก็คือเราจะทำการเอาเจ้าตัว lone wolf ตัวเนี้ยนะครับให้กลายมาเป็นพรรคพวกของเรานะครับทีนี้เวลาการที่เราจะทำ action นี้ก็ต้องใช้2 terrain tile ที่เหมือนกันนะครับในการทำ action นี้แล้วเราก็จะต้องใช้ Alpha Wolf ด้วยในการทำลืมบอกไปนะครับ action lair เนี่ยก็ต้องใช้ Alpha Wolf ในการทำด้วยนะครับ ถ้า Alpha Wolf ไปอยู่ไกลๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถอัปเกรดได้นะ มันต้องอยู่ติดกับเจ้าตัวพื้นที่ที่ Alpha Wolf อยู่นะครับ หรือตรงพื้นที่เดียวกับที่ Alpha Wolf อยู่ก็ได้นะครับ ทีนี้ Action Lair ผมขอย้อนกลับมานิดนึง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโทเค็นของ เพื่อนของเราอยู่ในพื้นที่ที่มี den ของเราก่อนที่เราจะทำการอัปเกรดแบบนี้แล้วเวลาเราอัปเกรดมาเป็น rare เนี่ยกฎของเกมนี้บอกแล้วเนาะว่า rare token เนี่ยเขาจะอยู่ในแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นจะไม่มีโทเค็นอะไรเนี่ยมาอยู่กับเขาได้เราก็ต้องทำการเตะไอตัวอันที่เหลือนะครับที่เขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ rare เนี่ยไปไว้ตรงไหนก็ได้ด้านข้างอ่ะการหอนเพื่อให้เจ้า Lone Wolf กลายเป็นพวกของเราเนี่ยก็ต้องใช้เจ้าตัว Alpha Wolf เช่นเดียวกันแต่ในระยะการที่เราจะสามารถหอนได้เนี่ยจะต้องดูที่ตรง track นี้นะครับก็คือ hold phase นั่นเองคือเริ่มเกมมาเนี่ยเราสามารถหอนในระยะ2ช่องได้อย่างเช่น Alpha Wolf ตัวนี้จะหอนก็จะหอนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หอนตรงนี้ได้ Alpha Wolf ตัวนี้ก็จะหอนตัวนี้ได้เช่นกันนะครับเวลาการหอนเนี่ยก็ใช้2 terrain tile ที่เหมือนกันเช่นเดียวกันเราก็ทำการพลิกไปแบบนี้อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมอยากจะหอนตัว Lone Wolf ที่อยู่ใน terrain ที่มันเป็น sand นะครับสีเหลืองผมก็ทำการพลิกสีเหลือง2อันแบบนี้แล้วผมก็หอนเลยเวลาเราหอนเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเจ้าตัว Lone Wolf token เนี่ยไปไว้ที่บอร์ดแบบนี้แล้วเราก็จะเอาตัวน้องหมาของเราที่อยู่ใน track ตรงเนี้ย pack wolf เนี่ยตัวที่อยู่ซ้ายสุดและบนสุดเนี่ยไล่นะครับเวลาเราปลดเนี่ยเราต้องปลดจากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างนะครับเราก็ไปวางแทนแบบนี้แค่นี้เองนะครับในการที่เราหอนก็ต้องดูในระยะของเจ้าตัว Alpha Wolf ด้วยว่ามี Hold Phase เนี่ยอยู่กี่ช่องนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับใน action ของ Hold ต่อมา action สุดท้ายนะครับก็คือ action ที่เรียกว่า Dominate นะครับ Dominate ก็คือการที่เราจะเอาชิ้นส่วนของเราเนี่ยไปแทนของชิ้นส่วนเพื่อนนะครับ Dominate เกมนี้เนี่ยเราสามารถ Dominate ได้ทั้งหมด 2 อย่างนะครับนั่นก็คือเราสามารถ Dominate เจ้าตัว Pack Wolf ของผู้เล่นคนอื่นได้แล้วก็เราสามารถ Dominate ในส่วนของ den ของผู้เล่นคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาการ Dominate ให้เรายึดในส่วนของ track ที่เป็น Hall Phase ตัวนี้นะครับระยะของเจ้าตัว Alpha Wolf เนี่ยสามารถทำการ Dominate ได้ทีนี้ในการ Dominate เนี่ยมันก็จะเป็น action ที่แบบแกล้งเพื่อนเนาะแล้วก็เป็น action ที่แบบอาจจะเป็น conflict นิดนึงเพราะฉะนั้นการที่จะทำ action Dominate ได้คุณจะต้องทำการพลิก tile ที่เหมือนกัน3 tile นะครับแล้วเราก็จะทำการ Dominate ได้อย่างสมมุติว่าผมจะ Dominate ในส่วนของตัว den สีเขียวที่อยู่ในพื้นที่หิมะตรงนี้ผมก็ต้องพลิก terrain tile ที่เป็นหิมะทั้งหมด3อันเนื่องจากว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวเก่งของพื้นที่นั้นเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมี tile ที่เป็นประเภทเดียวของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถลำดับพลิก tile ดีๆเนี่ยเราก็จะเจอ terrain tile ที่เป็นหิมะเนี่ยโผล่ขึ้นมา3อันแบบนี้แล้วเราก็สามารถทำการ dominate ได้นะครับเวลาเราทำการ dominate เราก็เอาของโทเค็นของเพื่อนเนี่ยออกไปเนาะทุกครั้งที่เราปลดโทเค็นอะไรได้นะครับเราก็จะมาวางที่ track ตรงนี้แล้วเราก็พลิกตรงนี้1อัน2อัน tile นี้ไม่ต้องพลิกนะครับพลิกไงก็เป็นเหมือนเดิมแล้วเราก็เลือก den 1อันของเราไปแทนเลยผมขอเลือกเพิ่ม speed แล้วกันก็เอาไปวางแทนไว้แบบนี้อันนี้แค่นี้เองง่ายๆนะครับนี่คือการ dominate den นะครับทีนี้ต่อมาคือการ dominate เจ้าตัว pack wolf ของผู้เล่นคนอื่นก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องทำการพลิก terrain tile ทั้งหมด3อันเวลาเราทำการ dominate ตัว pack wolf ของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเราก็เอา pack wolf ของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยไปวางที่ track ที่เป็น moonlight board ตรงนี้แล้วเราก็จะเอาตัว หมาป่าของเราที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับหยิบมาจากบนซ้ายสุดเหมือนกับการที่เราสร้าง Lone Wolf นั่นแหละนะครับเรามาวางแทนแค่นี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยก็คือ action ที่เรียกว่า Dominate เนี่ยแล้วเราก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับพลิก tile ทำ action นี้เพื่อไม่ให้งงนะครับก่อนที่ผู้เล่นจะทำ action อะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมเป็นข้อแนะนำเนาะเวลามันมีเกิดการย้ายยึกยักอะไรแล้วแต่นะครับก่อนที่เราทำ action อะไรเนี่ยเราเลื่อนขึ้นมาก่อนแล้วเราบอกว่าเราจะทำ action ตรงพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะครับแล้วจะทำอะไรก็บอกเลยทำ move หยิบมาในงานก็บอกว่าทำ move ก็เดินให้เสร็จแล้วเราค่อยพลิกเดี๋ยวเวลาเราพลิกเสร็จปุ๊บสมมติว่ามี tile อันเนี้ยขึ้นมา2อันเวลาเราพลิกเสร็จปุ๊บอาจจะจำไม่ได้ว่าเราพลิกทรายอันไหนไปนะครับก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพลิกก็ได้โอเคเนาะอันนี้ก็คือ action ทั้งหมดในเกมนี้ต่อมาเกมนี้มันก็จะมีการล่าสัตว์ด้วยนิดนึงนะครับการที่เราจะไปล่าโทเค็นสัตว์พวกนี้ได้ทำได้ยังไงก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเจ้าตัวหมาป่าของเราไปล้อมรอบเจ้าตัวสัตว์พวกนี้นะครับทั้งหมด3ช่องล้อมรอบตัวสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้หยิบโทเค็นนั้นมาทันทีแล้วเราก็จะมาวางไว้ที่บอร์ดของเราแบบนี้ซึ่งบอร์ดของเราเนี่ยเราสามารถมีโทเค็นห้ามซ้ำกันนะครับด้วยกันทั้งหมด5ชนิดซึ่งเกมนี้ก็จะมี5ชนิดสัตว์พอดีแหละเราก็มาเก็บไว้ตรงนี้แล้วตอนจบเกมเราก็มาดูด้วยว่าเนี่ยตัวโทเค็นสัตว์พวกนี้เรามีแตกต่างกันกี่ชนิดเนี่ยถ้าเรามีแตกต่างกัน5ชนิดเนี่ยเราได้ถึง25แต้มนั่นเองอันนี้เป็น free action ถ้าเกิดเราสามารถทำได้เนี่ยเราก็ได้ทำการหยิบในส่วนของโทเค็นสัตว์ทันทีประมาณนี้นะครับขอทำให้ดูนะสมมติว่าผมอยู่กันแบบนี้อันนี้อยู่กัน2ตัวเนี่ยมันก็ยังนับ1นะครับเพราะว่าเราต้องล้อมมันทั้งหมดเนี่ย3 hex เนี่ยเราถึงจะได้ทำการหยิบเนี่ยผมล้อมได้เรียบร้อยปุ๊บผมก็ทำการหยิบในส่วนของโทเค็นมาทันทีแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการวางโทเค็นอะไรต่างๆเนี่ยโดน dominate โดนอะไรก็แล้วแต่มาเรื่อยๆการอัปเกรด den ของเราด้วยกันมันก็ปลดมาเช่นเดียวกันมีหมาป่าใต้แล้วมันมาตกในพื้นที่ที่ทำการสกอร์แต้มเราก็ดูนะว่าเราเล่นกันกี่คนเนาะถ้าเล่นกัน3คนมันจะเป็น tag หมายเลข9เราก็ดูเลย region ไหนที่เกิดการสกอร์แต้มก็อันนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนาะเราก็จะดู2 region นี้เนี่ย2 tile เนี่ยวิธีการดู majority เกมนี้ก็ดูง่ายๆนะครับก็คือใครที่มีคะแนนสูงสุดใน region นั้นก็จะได้รับโทเค็นนี้ไปทันทีคนที่1เนี่ยก็ได้ไปกระพลิกเนี่ยก็ได้4แต้มนะครับคนที่2เนี่ยก็จะได้แต้มที่อยู่ข้างล่างนะครับคนที่3คนที่4เนี่ยก็คือไม่มีแต้มนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการนับ point การที่เราจะได้แต้มใน region นั้นนะครับอย่างแรกเลยเจ้าตัวน้องหมาป่าทุกตัวนะครับจะมีค่าเป็น1 point นะครับตัว den ที่อยู่ใน region นั้นก็มีค่าเป็น1 point แล้วก็พื้นที่นั้นถ้าเกิดมี rare นะครับจะมีค่าเป็น3 point ถ้าเกิดใครมี point เยอะที่สุดเนี่ยก็จะได้แต้มของ region นั้นไปแทนแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็จะได้โทเค็นแต้มนี้ไปวางไว้นะถ้าเกิดใครเป็นที่2ทีนี้ถ้าเกิดมีที่1เสมอกัน2คนเราก็จะได้แต้มของลำดับที่2นะครับแล้วก็คนที่มีคะแนนลำดับที่2มาเนี่ยก็จะไม่มีนะครับก็จะข้ามไปเลยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเรามี point เท่ากันเขาจะมาดูว่าใครมี Alpha Wolf อยู่ใน region นั้นเยอะที่สุดก็จะเป็นการชนะ tie break นะครับแต่ถ้าเกิด Alpha Wolf เท่ากันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คะแนนก็จะลดหลั่นกันไปเช่นเดียวกันถ้าเกิดเรามีที่1แล้วก็ในลำดับที่2เนี่ยมีคนที่มี เหมือนกัน 2 คนก็จะไม่มีใครได้แต้มนะครับ อันนี้ก็คือการคิดแต้มในส่วนของตัว region ก็คิดทั้ง2 region ให้เรียบร้อยเราคิดเสร็จปุ๊บเราก็เอาโทเค็นอันนี้ออกนะครับ แต่จริงๆมันจะมีโทเค็นที่มันใช้ mark หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ยเราก็หยิบออกแค่นี้เอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการที่ไปถึงพระจันทร์ครึ่งดวงนะครับ มันก็จะ scroll ที่ region นั้นต่อ จนถึงพระจันทร์เต็มดวงเราก็ทำการ scroll ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการจบเกมทันที แล้วก็มาดูว่าใคร มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้แต้มหลักๆอย่างที่ผมบอกเนาะลืมบอกไป แต้มมันคือมาจากการที่เรา scroll ในแต่ละ region เนาะแล้วเราก็ได้แต้มมา อันที่2ก็คือเราจะได้แต้มในส่วนของ playboard เนาะเวลาเราปลดมาเนี่ยเวลาได้แต้มในแต่ละจุดนะครับเราจะดูอันที่มากที่สุดนะไม่ใช่เอามารวมกันนะอย่างเช่นเราปลดตรงนี้ได้หมด ไม่ใช่เอา3บวก7แล้วจะบอกว่าได้10แต้มตรงนี้เนาะถ้าเกิดปลดหมดเนี่ยก็ได้7แต้มแต่ถ้าเกิดปลดเหลือแค่นี้ อันนี้ก็ได้ 3 แต้มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสัตว์เนี่ยถ้าเกิดเรามี 5 ประเภทไม่ซ้ำเนี่ยได้ 25 นะครับแล้วตัว rare เนี่ยก็จะอันละ 5 อันต่อมาเนี่ยกลายเป็น 10 แต้มนะครับแล้วกลายเป็น 15 แล้วก็กลายเป็น 20 สูงสุดคือ 20 แต้มนี่เองแล้วก็ตัวเนี้ยแต้มของการปลดเจ้าตัวฝูงหมาป่าตรงนี้ก็จะทำให้เราได้แต้มด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเราก็รวมแต้มนะครับว่าใครแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับทีนี้ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเรามีแต้มเท่ากันเนี่ยใครจะเป็นคนชนะ tie break นะครับในตอนสุดท้ายวิธีชนะ tie break ก็คือให้ดูก่อนว่าใครได้ตัว scroll token มานะครับที่เป็น Region Scroll Token เนาะก็คือโทเค็นพวกเนี้ยแหละใครได้ตัวเนี้ยมาเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดยังเสมอกันอีกก็ให้ดูว่าในบอร์ดเนี่ยใครมีจำนวนหมาป่าเนี่ยเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบอร์ดเกม overview เกมที่มีชื่อว่า The Wolf นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ Wolf นะครับมันเป็น WOLVES อ่านเป็น The Wolf ออกเสียงเป็นตัว V อะไรเรื่อยเปื่อยของผมนะครับอ่านไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณนันจาก Hexa House นะครับที่ทำการส่งบอร์ดเกมนี้มาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็เปไปเยอะพอสมควรเลย <laughs> อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่มีเกมนี้แล้วอยากลองเล่นนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับซึ่งผมแนะนำเนี่ยให้เล่น 4-5 คนนะเนื่องจากว่าเกมแนว Majority เนี่ยเล่นเยอะๆจะค่อนข้างสนุกมากๆนะครับและเกมเนี่ยมันก็จะมี conflict กันเล็กๆด้วยเนาะก็คือการที่เราไป dominate เพื่อนเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนแบบเฮ้ยทำเหรอเดี๋ยวเราจะทำคืนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากติดตาม Hexa House ด้วยนะครับก็จะมีเกมใหม่ออกในเร็วๆนี้ด้วยยังไงก็ไปติดตามกันให้ดีๆแล้วก็ใครที่สั่งจอง Barbaric ไว้เนี่ยก็เตรียมรอได้เลยนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะถึง quarter 3ของปีนี้แหละน่าจะได้เกมกันแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะ paint สีก็ส่งให้กับร้าน b w i s ทำการ paint ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย